สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำผลไม้กันนะคะ เป็นลูกชมพู่นะคะ แบบนี้นะคะ แบบน่ารักน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ แบบนี้เลย อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีไม้แหลมนะคะ แล้วก็มีหลอดค่ะ มีเหรียญนะคะ ริบบิ้นสีเขียวนะคะ เราจะตัดมาทำตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะตัดมาไว้ทำใบด้วยนะคะ ใบเราจะตัดความยาวอยู่ที่ นิ้วครึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดมานิ้วครึ่งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาพับครึ่งค่ะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ แบบนี้เราก็ใช้กรรไกรโค้งนะคะ ตัดนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะได้ใบแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำเศษริบบิ้นนะคะ มาฉีกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ฉีกนะคะ ฉีกเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามามัดที่ใบนะคะ ทำเป็นปมแบบนี้นะคะ แล้วก็ คล้องที่ใบนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราทำเสร็จเราจะมัดใบติดทีหลังนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามามัดติดกันตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้เราจะเตรียมใบไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ จะตัดริบบิ้นมา สีเขียวมานะคะ ตัดความยาวอยู่สักประมาณ9นิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้ เราจะมามัดปมนะคะ ขนาดก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ขนาดของเส้นแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนมีดิ้นนะคะ ก็สามารถใช้ดิ้นได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดเป็นเส้นมาแบบนี้ เราจะมาทำตรงนี้นะคะ ทำปมไว้ค่ะ มัดปมไว้นะคะ มัดเป็นปมไว้นะคะ แบบนี้เลย สั้นยาวแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ วัดขนาดดูนะคะ ตรงนี้สั้นยาวแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ แล้วก็มัดไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ริบบิ้นตัวนี้เป็นริบบิ้นตาเพชรนะคะ เบอร์2ค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดริบบิ้นมา4เส้นตัดความยาวอยู่ที่70เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านนะคะ แบบนี้ พับครึ่งริบบิ้นให้ริบบิ้นเหลื่อมกันประมาณ1นิ้วค่ะ ตรงนี้นะคะ พับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอาริบบิ้นด้านยาวนะคะ ไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1นะคะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ฐาน4แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย นี้นะคะ เราจะได้ฐาน4แบบนี้นะคะ อันนี้เราจะมาใส่ใบ ในขั้นตอนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาขึ้นฐาน8กันเลยค่ะ พับริบบิ้นเส้นด้านล่างเฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นด้านล่างขวามือพับเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เส้นด้านบนพับเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ เส้นด้านล่างซ้ายมือนะคะนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับรีดให้เป็นรอยค่ะ เราจะได้ฐาน8แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะจับริบบิ้นขึ้นมา5เส้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะ เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3แบบนี้นะคะ เส้นที่5ทับเส้นที่4นะคะ ริบบิ้นจะทับกันอยู่แบบนี้นะคะ5เส้นด้านบนนะคะ ด้านล่างเหลืออยู่3เส้นนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมาแบบนี้ค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เราจะให้ริบบิ้นด้านบนนะคะ เหลือ4เส้นนะคะ1 2 3 4นะคะ เราจะวางเส้นนี้นะคะลงมา วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้เลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ จากนั้นนะคะเรายกริบบิ้นขึ้นมา ใช้มือซ้ายเราจับไว้แบบนี้นะคะ ปัดริบบิ้น4เส้นไว้ด้านหลังแบบนี้ เราจะเอาริบบิ้น4เส้นนะคะ สอดเข้าห่วงด้านหลังตรงนี้นะคะ เราจะดันริบบิ้นตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ดันขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ห่วงที่1ที่2ที่3ที่4นะคะ เส้นนี้เราก็วางไว้แบบนี้นะคะริบบิ้น เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่1นะคะ สอดเข้าห่วงที่1ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปในห่วงที่1เส้นที่2นะคะ สอดผ่านห่วงที่1มาโผล่ห่วงที่2แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่3นะคะ สอดผ่านห่วง1ห่วง2นะคะ ให้ริบบิ้นมาโผล่ห่วงที่3ค่ะ สอดแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเส้นที่4นะคะ สอดผ่านห่วง1ห่วง2ห่วง3นะคะ ให้ปลายริบบิ้นมาโผล่ห่วงที่4นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย สอดมาแบบนี้เลยนะคะ สอดให้ผ่านมาแบบนี้นะคะ สอดให้เขาโผล่ตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย สอดไปตรงๆนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะยุ่งๆแบบนี้เลยค่ะ เราจะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย พลิกกลับด้านมานะคะ ไล่ดึงในขั้นตอนนี้ค่ะ ไล่ดึงนะคะ ทั้ง8เส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราจะจับริบบิ้น3เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เส้นที่1นะคะ เส้นที่2ทับ เส้นที่1นะคะ เส้นที่3ทับ เส้นที่2นะคะ เพื่อนๆจะทับ4เส้นก็ได้นะคะ แต่บัวจะทับแค่3เส้นนะคะ ด้านล่างก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราจับขึ้นมาทับกัน4เส้น ด้านล่างก็จะเป็นนูนๆแบบนี้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้บัวจะทับกันซ้อนทับกันแค่3เส้นนะคะ ด้านบนจะมีริบบิ้นทับกันอยู่3เส้นนะคะ ด้านล่างก็จะมีริบบิ้นอยู่5เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นแรกนะคะ ลงมาค่ะ เส้นนี้นะคะ วางลงมา แบบนี้เลย ทวนเข็มนาฬิกานะคะ วางลงมาแบบนี้ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ ตรงนี้เราจะฝืนริบบิ้นนิดนึงนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะให้ริบบิ้นตรงนี้เหลือแค่2เส้นนะคะ เราจะวางเส้นนี้ค่ะ วางลงมาแบบนี้เลย เราจะเอา2เส้นที่เหลือนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ เราจะดันตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้น2เส้นตรงนี้ เราจะสอดเข้าห่วงที่1ห่วงที่2นะคะ เอาริบบิ้นเส้นแรกค่ะ สอดเข้าห่วงที่1ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเส้นที่2นะคะ สอดเข้าไปห่วงที่1ให้ริบบิ้นโผล่ห่วงที่2นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ ริบบิ้นเขาก็จะหลวมๆนิดนึงค่ะ เราก็จะไล่ดึงนะคะ เราก็จะไล่ดึงริบบิ้นทั้ง8เส้นนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้นะคะ เราก็ไล่ดึงให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ เราก็ไล่ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับมาดูด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็ไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงให้เท่าๆกันค่ะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้นะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ด้านบน แบบนี้นะคะ เขาก็จะยังไม่แน่นนะคะ ขั้นตอนนี้ จะยังหลวมๆอยู่นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็โค้งริบบิ้นมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ โค้งแบบนี้นะคะ แล้วนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าตรงนี้เลยค่ะ ช่องหน้าเส้นของ เส้นที่เราโค้งนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ เส้นที่2นะคะ แล้วก็ จะโค้งตามเส้นที่1นะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย สอดเข้าเส้นที่1นะคะ แต่ให้ริบบิ้นโผล่ ตรงนี้เลย ตรงฐานของเส้น ที่เราจะสอดของฐานของเส้นที่2เลยนะคะ ตรงนี้ริบบิ้นจะโผล่ถัดกันไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงหลวมไว้นะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เส้นที่3นะคะ แล้วก็โค้งตามเส้นที่2นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ สอดด้านในตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยให้ริบบิ้นโผล่ตรงนี้เลยนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ถัดกันไปเรื่อยๆค่ะ ระวังริบบิ้นจะเด้งด้วยนะคะ ริบบิ้นเขาจะซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ แล้วก็โค้ง ริบบิ้นตามเส้นที่3เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดด้านในนะคะ สอดด้านในตรงนี้ริบบิ้นจะมาโผล่ ตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็โค้งตามกันไปเรื่อยๆค่ะ ริบบิ้นเขาจะซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลย ในลักษณะนี้นะคะ สอดด้านในนะคะ ริบบิ้นเขาจะมาโผล่ตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็โค้งนะคะ ริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดด้านในตรงนี้นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ตรงฐานของตัวเขาเองค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ดึงหลวมไว้ค่ะ เส้นที่7นะคะ แล้วก็โค้ง ให้ได้ลักษณะนี้เลยค่ะ สอดเข้าไปด้านในนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็โค้ง ริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้เลยค่ะ สอดช่องด้านในแบบนี้นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ตรงฐาน ของตัวเขาเองค่ะ ตรงนี้เลย แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ ไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงเส้นที่1ตรงนี้ค่ะ ไล่ดึงใช้มือซ้ายเราช่วย จับตรงนี้ไว้นะคะ ดันตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายแล้วช่วยจับตรงนี้ไว้นะคะ หมุนนะคะ แบบนี้เลย ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ไล่ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาสอดเก็บริบบิ้นตรงนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ สอดไปตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่2นะคะ ตรงนี้ 1 2 ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ สอดจนครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ สอดตามแนวริบบิ้นโผล่ช่องที่2นะคะ สอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย ด้านบนก็จะแบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นส่วนเกินนะคะ แล้วก็ตัดให้ชิดนะคะ แบบนี้นะคะ ดึง แล้วก็ตัดนะคะ แบบนี้เลย ดึงนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะจับริบบิ้น4เส้นนะคะ ด้านล่างตรงนี้ จะจับริบบิ้น4เส้นตรงนี้ อันนี้บัวจะทำจับริบบิ้นแค่3เส้นนะคะ ด้านล่าง แบบนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบค่ะ ตรงนี้ก็จะตั้งนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาติดใบกันนะคะ แล้วก็เอาใบที่เราเตรียมไว้นะคะ แบบนี้นะคะ เศษริบบิ้นที่เราทำปมไว้นะคะ แบบนี้ ความยาวก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เราก็จะใช้ไม้แหลมนะคะ นำก่อนนะคะ สอดนำนะคะ แบบนี้เลย ใช้ไม้แหลมสอดแบบนี้นะคะ เอาหลอดเสียบเข้าไปนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เอาหลอดเสียบเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ เอาเศษริบบิ้นที่เรามัดปมไว้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาใบที่เราเตรียมไว้นะคะ มัดนะคะ แบบนี้เลย มัดให้แน่นค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดนะคะ แล้วก็ จะได้แบบนี้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านล่างเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ใส่เหรียญที่หลังแล้วก็สามารถดันเหรียญเข้าไปนะคะ ด้านในตรงนี้ได้เลยค่ะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ